ซกเล็กคาโคลง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สุคนครับ มื้อนี้ก็ได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องเฮาคือเก่าครับ เป็นลาบงัวครับมื้อนี้ ลาบงัวแบบฟักเอาครับ ฟักมุนแหน่บ่มุนแหน่ <laughs> แซ่บๆครับมื้อนี้ใส่บีขมๆ แกมผักครับเบิ่ง อันนี้ผักมะกอกครับ มันสิมีรสชาติออกสีส้มๆจักหน่อยเพิ่นว่าผู้เพิ่นเคยกิน มีบักพริกโดดมากัดนำครับ แถมมีกระกระเทียมครับนี่ มะเขือน้อยมะเขืออ่อนครับนี่ มะแตงพร้อม โหระพาหอมครับ เก็บใหม่ๆจากสวนในไกลๆนี่แหละครับพี่น้อง แซ่บๆมื้อนี้ครับลาบงัว มื้อนี้พี่น้องก็สิถามอยู่เป็นหยังน้อคือมากินผู้เดียว เมนูแนวนี้เด็กน้อยก็กินบ่ได้ครับ แม่นกก็บ่กินได้ทั้ง โครงครับซี่โครงมาฮ้องครับ ลาบลาบลาบฮ้องซี่โครงเพิ่นว่ามาแซ่บๆนำบ่าวดำครับมื้อนี้ บ่หลายครับมาผู้เดียว <laughs> บ่ต้องยำยากครับมื้อนี้พ่อดำฟักนะครับ ฟักมุนแหน่บ่มุนแหน่นะครับ คำแรกแหกมานครับ อืม แซ่บครับ อืม หมกแดง ลืมบวงครับ คันสิย่างขึ้นไปเอาก็คืออยู่ไกลแท้ๆ ผู้เพิ่นบ่กินต้องขอโทษขออภัยนำเด้อครับเด้อ ทางพี่นี่ฮ้วยแซ่บครับ หากบ่มีตับเด้อครับมื้อนี้ เบิ่งยุบใส่ทางกระเทียมนำ อืม ขมลำ ผักกินกับข้าวปุ้นบ่เนี่ย อืม แม่น ผักกะเม็กครับ คำเมนูนั่นนี่พอดำมากินผู้เดียวด้วยครับ ขนาดผักมุนๆได้นี่ <laughs> มาครับมา อืม หมกใจงอยไง อืม สมใส่ขม หอมข้าวเลื่อย พี่น้องบางคนว่า ลาบขมนี่คือบ่ใส่มะนาวว่าซั่น ทางบ้านพ่อดำบ่ได้ใส่เด้อครับเด้อมะนาวอืมคำใหญ่ๆ <laughs> กินเพื่อครับ อืม แซ่บๆผู้เดียวครับ ยำแก้มบางอย่าง <laughs> แนวลูกเต่าก็ไปโรงเรียนครับ อืม เข้ากันคักกับลูกโดดหินหรอครับ สั่งแต่ลืมบ่วง ได้ซี่โครงงัวน้อยครับมื้อนี้ มาเฮ็ดถาดเฮ็ดฮองเฮา สดๆกันเลยครับมื้อนี้ สำหรับปีผักแกม คุยคำใหญ่ๆเบิ่ง โอ้ จะติดกันคักแท้ครับพูดนะ <laughs> อืม พอดำว่าซอยเอาแซ่บกว่าครับ แบบนี้มันยาวโพด <laughs> อืมเปลือกหนา แซ่บๆยามเที่ยงครับ โอ้ เอา ติดกันคำใหญ่กินคำใหญ่ เนื้ออ่อนนี่แห้งส้มครับ แม่นคักนี่กินกับก้อยปลาครับเพิ่นนี่ ยอดเกาะ อืม มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดร้อยเลือดครับมื้อ สูตรก้อยธรรมดา กินแต่แบบซอยให้พี่น้องเบิ่งหลายเทื่อแล้วครับมื้อนี้ลองฟักเบิ่ง อืม บาด กระเทียมคือหินครับ <laughs> อืม อืม ให้แม่นได้บวงมานำนี่ครับ ตักเอาตักเอา บ้าเบิ่ง นี่ <laughs> อืม แซ่บๆพี่เดียวเพิ่นว่า นี่นะครับคันมีขี้เพียใส่บีแน่ คัก อืม อืม หอม อืม ขนาดฟักมุนๆได้เนี่ย <laughs> ทางเขาอิ่มแล้วครับ เดี๋ยวมายุบใส่ผักกัน อืม อิ่มครับ สูตรขมลำ บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อครับเด้อมื้อนี้ ซี่โครงใหญ่ๆ เบิดข้าวเครื่องกระติบครับมื้อนี้แซ่บๆนำพ่อดำเพิ่นว่าเอ้า จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆนั่นบดมาแล้วครับบาดนี้บางยาแดดแจแวแจแวง พ่วมกินกะทั้งแดดทั้งฮ้อนเอ้า มื้อนี้ก็แซ่บๆนำกันครับลูกเต้าก็บ่อยู่ลูกเต้าไปโรงเรียน นั่น ขอโทษขออภัยนำ <laughs> แซ่บๆผู้เดียวพุ่นว่าแซ่บบ่พ่อดำแซ่บครับ อืม อิ่มคักเด้บาดนี้ เมนูแนวนี้แซ่บได้พ่อดำมักครับเป็นเมนูของดิบเนาะบางคนเพิ่นบ่กิน ผู้บ่กินก็ต้องขอโทษขออภัยนำ ปกติ ก็สิมีเมนูสุกมานำแม่นบ่ให้แม่นกมากินแม่นกก็ค้าขายของครับพ่อดำก็มากินผู้เดียวก็แต่เก่าก็เคยกินอยู่ครับมามาผู้เดียวก็บ่อยากคือมากับลูกกับเต้าแหล้วเนาะพี่น้องเอ้าขอบคุญขอบคุณขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับมื้อนี้ก็มากินอยู่ใต้กกไฮครับ กกไฮยังบ่ทันเป็นหมากกำลังเป็นใบอ่อนๆฝนฟ้าก็บ่ตกหลายมื้อแล้วครับทางบ้านพี่บ้านน้องเฮาบ่แม่นท่วมแล้วบ่ครับทางบ้านบ่าวดำฝนบ่ตกเป็นเดือนแล้วได้ครับ เอ้ามื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ